ของจริงกูของแท้มึงต้องโดนสไตล์ด้วยแน่กูตีแท้กูตีแน่มึงต้องโดนตีตีมาของแท้มึงก็ดูไว้กูของแท้ของจริงมึงดูไว้ ของจริงไม่เอามาดูทั่วกูตีมามึงต้องมารั่วคนตะโกโดนกระแทกเอาตีมา
โอ้ยรถติดนะครับ ตอนนี้อยู่ชุมพร บ่ายโมงห้าสิบนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ วันเอาใหม่ สวัสดีครับผมสุริยาพาบรรทุกอาจจะบอกว่า สวัสดีครับผมแจ็คเป็ดโพ ดูเมื่อกี้ติด อ่า <clears throat> สวัสดีครับผมสุริยาพาบรรทุกนะ คือตอนนี้เราเดินทางไปที่ชุมพร เอ้ย เดินทางไปที่สมุยนะครับ ตอนนี้อยู่ชุมพร มีด่านนะครับ รถติดนะ จริงๆเมื่อคืนไปขึ้นตู้ท่าเรือคลองเตยมันควรถึง สุราษฎร์แล้วปันเนี้ยทีนี้ เราไปตอนสี่ทุ่มสามทุ่มเข้าไปสี่ทุ่มแล้ว น่าจะติดช่วงที่รถมันไม่มียกแล้วมันก็เลยขาดช่วงแล้วเขาก็เลยพักยาวไปเลย ยกให้ผมอีกทีหนึ่งตีสองนะออกมาจากท่าเรือวิ่งมา แค่เพชรบุรีเอง ประมาณที่สามครึ่งที่สี่ก็ จอดหลับนะครับวันนี้มาพูดถึงใครวิ่งสายตู้นะครับ ก็ต้องอ่ารู้จักหลายๆที่หลายๆจังหวัดต้องรู้ <coughs> ว่าเออไปไหนยังไงวันนี้ก็จะมา พูดให้ฟังเรื่อง เราถ้าอย่างผมเนี่ย ได้งานไปสมุยเมื่อสักประมาณห้าหกเจ็ดปีที่แล้วเคยไปนะครับเคยไปสมุย <coughs> มาแล้วครั้งหนึ่งแต่มันนาน
เหยียบคันเร่งมากไปนะคะ
มันนานมากนะครับ สมัยนั้นขับเป็นรถพ่วงแม่ลูกนะครับเป็นตู้คอนเทนเนอร์นี่แหละแต่ขับเป็นรถพ่วงแม่ลูกก็เขาคิดค่าข้าม ตู้ละ สามพันห้าร้อย บาทหนึ่งขานะก็เท่ากับขาไปเจ็ดพันนะขากลับผมจำไม่ได้นะครับมันจะแพงตามน้ำหนัก มันจะแพงตามน้ำหนัก
เหยียบคันเร่งมากไปนะคะ
<coughs> ส่วน อ่าตั้งแต่มาทำรถนะครับก็มีไปหลายรอบก็มีเจ้าพีระนันเจ้าภูนะครับเอาเจ้าสามหกไปตู้ยาวสี่สิบไอคิวแบบเนี้ย เนี่ย ตู้แบบนี้เลยสี่สิบไอคิวแบบเนี้ย <coughs> มันก็
เหยียบคันเร่งมากไปนะคะ
อ่า ของพี่ภูเอาไปรอบที่แล้วก็มีอยู่ หลายข้ามข้ามไปหลายรอบแล้ว ก่อนอื่นเดี๋ยวบอกงี้ก่อนไอ สมุยเนี่ยมันเป็นเกาะนะครับที่ห่างจากจังหวัดสุราษฎร์ก็คือมันเป็นจังหวัดสุราษฎร์นะครับ อ่ามันเป็นเขาเรียกอะไรจังหวัดสุราษฎร์อำเภอ สมุยเออประมาณนั้นแหละจังหวัดสุราษฎร์อำเภอสมุยประมาณนั้นแหละนะ <coughs> มันจะคือถ้าใครจะไปสมุยเนี่ยมันจะต้องวิ่งไปที่จังหวัดสุราษฎร์แล้วก็ไปรอข้ามเรือเฟอร์รี่เออประมาณนี้นะครับข้ามแพใหญ่เรืออะไรแล้วแต่ใครจะเรียกแล้วเนาะมันก็จะมีอ่าเรือแพ หลายหลายหลายลำมันก็จะมีหลังคาสูงหลังคาต่ำมีปัญหาเลยของพี่พี่พี่ภูนะไปก็ มีปัญหาอยู่ครั้งหนึ่งก็คือ ตอนไปหลังคาไม่ติด ไอไอเรือเฟอร์รี่เขาอะตอนกลับ ปรากฏว่ารถเบาหลังคาสูงหลังคาติด ติดไอ ข้ามมาไม่ได้แล้วก็ ตอนนั้นเขาให้รอเป็นเที่ยวสุดท้ายขาข้ามกลับนะ <coughs> รอเป็นเที่ยวสุดท้ายสองสามทุ่มนั่นแหละแล้วพี่พี่ภูก็ข้ามไม่ได้ก็ตกค้างนอนอยู่ฝั่งโน้นนะครับ ก็ต้องรออีกลำหนึ่ง ได้ข้ามมาตอนเช้าอีกวันหนึ่งอย่างเงี้ยแล้วเท่าที่รู้มายังไม่ละเอียดในตอนนี้นะไม่รู้ว่ามันเปลี่ยนแปลงไปขนาดไหนก็คือการที่จะ ไปสมุยเนี่ยเราไปข้ามที่สุราษฎร์เนี่ยเรา จะข้ามได้ในแค่ตอนกลางวันรถเล็กอยากข้ามตอนไหนก็คงจะได้ข้ามเลยถ้าหลังสองทุ่ม หรือหลังหลังค่ำไปเนี่ยก็อาจจะไม่ได้ข้ามต้องรอเช้าอะไรเงี้ยแต่รถใหญ่มันมันไม่ใช่แค่นั้นนะวันนี้มาพูดถึงในมุมของรถบรรทุกหรือสายตู้เราเนี่ยเราต้องวางแผนให้ดีนะเพื่อนๆต้องวางแผนให้ดีโดยเฉพาะตู้ไฮคิวอย่างเราเนี่ย อ่าตู้สูงๆแบบเนี้ยต้องวางแผนให้ดีนึง <coughs> ต้องไปเข้าคิวนะครับชั่งน้ำหนักไปถึงที่ท่าแล้วชั่งน้ำหนักเข้าคิวให้เรียบร้อยอ่าแล้วก็ชั่งน้ำหนักแล้วก็เตรียมจ่ายเงินอย่างพี่ภูรอบที่แล้วก็แปดเก้าพันขาหนึ่งนะแปดพันกว่าบาทขากลับก็ประมาณห้าพันสาม นะ แล้วก็วันนี้ล่าสุดก็คือพี่องอาจไปก็ข้ามไปก็ประมาณแปดพัน เจ็ด หกพันอะไรสักอย่างขากลับห้าพันสามขากลับจะประมาณคล้ายๆกันห้าพันสามเมื่อสมัยผมรอบที่แล้วผมจำไม่ได้แต่ไปคิดเป็นคันแต่ตอนถ้าเป็นตู้ยาวแบบเนี้ยเขาก็คิดเป็นน้ำหนักเหมือนว่ารถใครหนักมากก็อาจจะแพงไหมราคาก็ไม่เท่ากัน ราคาข้ามลูกค้าจ่ายนะครับเวลาจะรับงานสำหรับเถ้าแก่ใหม่รับงานก็ต้องคุยกับลูกค้าให้เรียบร้อยลูกค้าจ่ายแต่ปกติลูกค้าเขาจ่ายอยู่แล้วแหละนะถ้าชิปปิ้งไม่ตุกติกนะ <coughs> พี่ปูข้ามไปในรอบนู้น ค่าข้ามไปกลับก็หมื่นกว่าบาทนะครับแล้วก็ อ่าถ้าไม่ติดการในการรอหรือตกคิวในตอนกลางคืนเนี่ยเพราะมันส่วนมากเขาเรือเรือเฟอร์รี่เขาวิ่งกันตอนกลางวัน นะครับช่วงเย็นก็เป็นเที่ยวสุดท้ายก็น่าจะทุ่มสองทุ่มเนี่ยทุ่มหนึ่งนะพอค่ำแล้วก็ต้องรอ เอ่อหกโมงเช้าตีห้าถึงจะได้ข้ามอีกรอบอีกรอบหนึ่งพี่ภูก็ติดหลังคานะครับปรากฏว่าก็รอลำสูงก็กลับมาได้ วันหลังพี่โป้งไปก็ วันหลังพี่โป้งไปก็ อ่า ไม่ติดก็ใกล้เคียงแล้วก็วันหลังอีกเอาเจ้าจิก้าไปเจ้าจิก้าเนี่ยมีปัญหาเป็นสูงนะเป็นตรงปากนกแก้วสูงกว่าเพื่อนประมาณคืบหนึ่งนะสูงกว่าเพื่อนประมาณคืบหนึ่งก็ไปติดนะครับมีปัญหาเลยรอบนั้น <coughs> รอบนั้นมีปัญหาคือซื้อตั๋วแล้วก็พยายามที่จะข้ามแล้วมีปัญหาข้ามไม่ได้ ก็ทำหลายอย่างไม่ได้ว่านิ่งนอนใจก็ผมก็บอกว่าเออมีคันอื่นๆที่เป็นเตี้ยไหมก็ไปขอเขาสลับหาง ไปขอสลับหางปรากฏทางท่าเฟอร์รี่จัดให้ไปคนละลำก็เลยคืนหางพี่เข้าไปสรุปไม่ได้ไปคุยกับลูกค้าลูกค้าเอาหกล้อจากฝั่งสุราษฎร์ถ่ายไปก็เราก็ไม่ได้ข้ามรอบนั้นเพราะว่าไอ้เจ้าจิก้าเป็นสูงกลับมาปุ๊บผมก็วัดเลย ในลานอ่ะปรากฏว่าเจ้าจิก้าเนี่ยเป็นสูงกว่าเพื่อนเลยเจ้าจิก้าเนี่ยเป็นสูงกว่าเพื่อนประมาณคืบหนึ่งแล้วก็ลูกค้าก็ไม่เรียกเราอีกนานเลยเขาก็บอกว่า <coughs> อยากได้เป็นแบบหางโลเบตอะไรอย่างเงี้ยอยากได้เป็นหางโลเบตบ้างอะไรบ้างก็ ก็ไม่ได้วิ่งหายไปนานเลยแล้วล่าสุดก็อย่างที่บอกว่าเจ้าองอาจไปแล้วก็ข้ามได้เดี๋ยวผมขึ้นเรือมาดูอ่า ข้ามได้ก็พี่องอาจก็ตื่นเต้นไปครั้งแรกนะครับเขาบอกว่าเอ๊ะมันจะข้ามได้ไหมผมก็บอกมันข้ามได้มันไปได้ถ้ามันจะติดนิดหน่อยก็ปล่อยลมแม่งอะไรเงี้ยผมก็พูดไปก็เอากำลังใจให้พี่แล้วก็ข้ามไปได้แล้วลงแล้วมาดูว่าตอนเราเนี่ยเราจะข้ามได้ไหม ตู้สี่สิบไฮคิวแบบนี้ความสูงขนาดนี้เราจะข้ามได้ไหมกับสมุยศึกษาให้ดีนะครับใครที่มาวิ่งงานสายตู้และที่จะต้องลากตู้สี่สิบไฮคิวนะครับเวลาคนจ่ายงานหรือคนสั่งงานเขาเขาบอกว่าไปสมุยในเช็คก่อนเลยมันสามารถโทรไปเช็คได้นะเรือข้ามกี่โมงถึงกี่โมงเท่าที่ผมรู้มาคือข้ามกลางวันตอนกลางคืนเขาก็เขาก็หยุดวิ่งนะแล้วก็ <coughs> ในสมุยเนี่ยก็ได้ยินว่าไม่เชิงได้ยินสิผมเคยไปเมื่อเมื่อเมื่อห้า เมื่อเกือบสิบปีที่แล้วอ่ะมันจะมีเนินมอนะมันมีนะแล้วก็มีช่อง YouTube ช่องหนึ่งนะพี่รังสรรค์ออนทัวร์ก็ไปถอนตอที่สมุยมาแล้วเราก็จะพารถคันนี้นะครับข้ามเรือเฟอร์รี่เกาะสมุยไปที่เกาะสมุย เป็นครั้งแรกของช่องเรานะเป็นครั้งแรกของของช่องเราอ่ะใช้คำนี้ดีกว่าเพราะว่าเราเคยข้ามไปไปก่อนหน้านี้แล้วไม่รู้ความเปลี่ยนแปลงเป็นยังไงแล้วลงไปใน อ่าเรือเฟอร์รี่มันเป็นยังไง อ่ามันจะเอียงไหมมันคลื่นไหมมันเราจะเมา คลื่นไหมนะครับแล้วก็ อ่า เรือมันจะแบบคลื่นเยอะไหมแล้วน้ำหนักเราจอดเราต้องจอดตรงไหนหลังคาจะติดไหมค่าข้ามเท่าไหร่เดี๋ยวเราชมคลิปหน้าตอนนี้อยู่ชุมพรกำลังเข้าจังหวัดสุราษฎร์ธานี
มากไปนะคะ
สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ
ไปนะคะ